มือบ่มี
อืม
เลยบ่ขึ้น
มีสมาธิบ่มีขี้เกียจ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายมานั่งฟังผมเว้าเออกี่นั่งฟังอีพออยู่ตัวว่าซั่น ผู้ลางคน มื้อนี้ผมมาอยู่อ่าอำเภอโพธิ์ตาก นะครับ อันนี้เป็นหนองคายคือกันแม่นบ่
งาน
โพธิ์ตาก ให้นำทีมงานมาถ่ายละคร นะครับ มาถ่ายละคร สนุกสนานให้พี่น้องได้ติดตามเบิ่งเบิ่งซุมื้อซุมื้อยามมื้อแลงหกโมงแลง จนว่าฮอดแจ้งมับพุ่นละผู้ใดว่างตอนใดก็เบิ่งตอนนั้น อืม ผู้ใดว่าง เหลียวเบิ่งเมียนอนอยู่ข้างๆก็ล่ำเมียซะก่อน <laughs> ว่างจากเมียแล้วจังไปล่ำน้องเมีย <laughs>
ติดตามชมคลิปได้เด้อ
เออนั่นเสียงทางผมเสียงผู้ใหญ่บ้าน
พี่น้องก็ได้
เออ
จะถิ่มจะปากันได้
อย่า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 ถิ่มอย่าอย่าให้ได้ยินคำว่าถิ่มอย่าปากัน
คนอยู่ ไปเบิ่งไป
เออ
ไปหมู่ลูกหมู่หลาน
ช่วยลูกช่วยหลานในท้อนลูกในบ้านบ้านในสวน <laughs> นะครับมื้อนี้เฮามาถ่ายอยู่บ้านน้องจิน
อืม
นางเอกใหม่เฮา อยู่ทงหน้าอยู่ป่ายาง กวดไปข้างๆให้พี่น้องได้เห็นกัน ทางนี้สิเป็นหนองน้ำหนอง แนวอยู่แนวกินบ่อืดจักว่ากุ้งว่าปลา นะครับ
เป็ดก็มี
เป็ดนี่เด้อผู้ใหญ่บ้านสิเว้าให้ฟัง
เรื่องไหน
เพิ่นเลี้ยงถูกเลยเลี้ยงเป็ดนี่
ว่าถือ
คันเลี้ยงไก่นี่หนึ่งขัน อยากไล่
อืม ก็เป็ดบ่ขันเนาะ
เป็ดบ่ขัน
เออ
ยามมันไข่ก็บ่กระตาก
เอ้าเขาท่าเถอะ
เออ คัน คันแม่นเป็ดเอ่อเป็ดแก้บเป็ดอันกิ่งเป็ดแก้บน่ะ
อืม
ก็บ่บ่ดีกันเด้อันนี้เพิ่นเลี้ยงแต่เป็ดเทพ เป็ดกิ่งเป็ดแก้บนั่นเขาเจ้าว่าคันฆ่าสู่กันกินต้มสู่กันกินก็ว่าผิดกันเพิ่นว่า
ผิดกัน
นี่เป็ดเทพนี่กินลงไปกินฮอดดูกก็บ่ผิดกัน แล้วก็ดีเป็นเป็นเป็ดที่มีมารยาท
เป็นหยังวางซั่น
ห้วยข้อยเคยเอาไปเลี้ยงเที่ยหนึ่งแล้ว
อืม
เถียงกันกับเมียเนาะ
เออ
ด่ากันอยู่หั่นแหละเช้าแลงเช้าแลงข้อยบ่เคยสังเกต
อืม
เป็ดมันมาหามมันอยากอายคน
วางไหน
อย่าปากอย่าปาก <laughs> มันบ่ให้เฮาปากแฮง
อืม
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก <laughs> นั่นโดนบัดนี้ ไก่ง่วงมันหัวขวนเลย
ว่างเลย
กุตุ๊ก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  กุตุ๊ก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  แต่ขันแม่นไก่นี่คือพ่อใหญ่เราว่าอีหลีมันอยากไล่ว่าซั่น
ว่า ไล่เฮาบ่
เออมันขันมันสารพัดแล้ว
ไปใกล้ก็บ่ได้แม่นบ่
มันด่าเฮาหมู่นั่นขันแม่ลูกอ่อนไก่แม่ลูกอ่อนก็ด่า บัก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 ห้า
ด่าว่าไง
บัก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 ห้าขันเฮาเว้าแห้งเนี่ย
อืม
มันตื่นมันตกใจมันด่าโลด
เออ
แต่ซุ่มเป็ดเทพนี่โอ้ยจะแม่นดีคือเราว่าอีหลี
เฮ็ดซุมนี้เฮาบ่ไปวัดก็ได้
เออ เป็ดเทศ
<laughs> เทศให้ฟัง
พุ่นน่ะย่างมาแล้วพุ่น ย่างก็ย่างเป็นระเบียบเด้นี่ย่างคอยย่างอ้อยอายอ้อยอายไป
บ่ย่างแซงกันเด้
บ่เลี้ยงแถว
เรียงแถว
อืมบ่มีแซงกัน
บ่มีผิดบ่มีเถียง
บ่บ่เถียงกัน
อืม
เออ
บ่ต้องบอกบ่ต้องสอนยาก
กินอิ่มแล้วก็เซิงกันอย่างเดียว
ฮอดเวลาเด้จังซึ่ง บ่คือคนเด้
บ่ คน
คันคนนี่อยากยามใดก็เซิงโลด
ขอให้มันแข็ง โอ้ยพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นเลี้ยงไว้สี่สิบห้าสิบตัว ยามคืนนี่เงียบปานบ่มีแนวเลี้ยงไว้ว่าซั่น
อืม
เงียบ ห่านบัดนี้ เอามาเลี้ยงแล้วเขาเจ้าว่ามันรักษาของ
อืม
มันฮ้องมันตื่น ห่านเอามาเลี้ยงไว้ หกตัว
เออ
จักแม่นขี้ขโมยหรือแม่นอีหยังบัดนี้กินคากเต้นเข้ามาก็กวากโลดนะ ฮ้องอยู่หมดคืนพ่อใหญ่น่ะบ่ได้นอนเลยว่ะ
บ่ติ
<laughs> บัดนี้ มื้อเขามาลักแท้ๆเขากำปากห่านแล่นนะ
ฮ้องบ่ออก
ฮ้องบ่ออก ตายวัด โอ้ย กันว่ามีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน ให้เลี้ยงแต่เป็ดเทพ <laughs> นายนาย โอ้ยอยู่หม่องเขตปลอดคลื่นปลอด อันนี้ละ ถ่ายไว้เมื่อเห็นบรรยากาศเขาเจ้าก็ งามหลายก็เลยอยากถ่ายไว้พี่น้องเบิ่ง อืมว่าบรรยากาศเว้าซื่อดอกว่างามหงบ่ถ่ายถ่ายแต่เจ้าของอยู่ในอู่นี่แหละ
อืม
<laughs> เลี้ยงเป็ดนี่ก็บ่มีไห้เลยเนาะ
บ่แล้ว
ให้เป็ดบ่มีไผว่าเที่ย
บ่
แต่ให้ไก่
โอ้ เลี้ยงไก่จักก็เลี้ยงเฮ็ดหยังอะนะ
เออ
ให้กะไร
บ่มีแนวดี
อืม
ขันก็ขัน
ห้องอยู่ว่าซั่นกระตากกระเติกกระเติก
เออ เป็ดนี่ก็กินแซ่บซ้ำเด้เป็ดเทพ
อืม
อืม
แต่ว่าอยากมิดคักก็เลี้ยงเต่า
เลี้ยงเต่า
บ่ปากบ่ติงเพิ่น
โอ้ มือจกปากก็บ่ครบ
บ่
<laughs> แม้แต่เลี้ยงกับแก้ยังรำคาญเนาะ
โอ้ ทำมามันสิอยู่ได้ติ
อืม
รถ
คักแท้ คักแท้อยู่หั่นน่ะ นี่เป็ดนี่มัน เห็นคนเว้ากันมันก็ฮ้ายโลดอย่าปากอย่าปาก
โอเค
อย่าปาก อย่าปาก
แต่มันก็บ่ปากเนาะ
บ่ปาก
อืม
เลี้ยงมาหลายปีบ่เห็นตัวใดปากเลย บ่เห็นเป็ดเถียงกันจักเที่ย
อืม
ไก่บ่ได้เด้ เฮียนนี่ ตีปีกซะก่อนเด้
อืม
โซนะโซพลัง
บ่ลัง
ตบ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 ขึ้น
ซุ่มสิ้นหน่อย
เออ ทางนี้ทางพุ่นก็ได้ยินก็ ยกหัวโพโวขึ้นสางมาคือกันน่ะ
สร้างมันคือกัน
เออ
บ่คือเป็ดเนาะ
โอ้ย
อยู่ไผอยู่มันเนาะโลด
ข้อยเฮ็ดคอกไก่ไว้ว่าสิเอาไก่มาเลี้ยงไปม้างแม่งถิ่มซะดอก เฮ็ดคอกเป็ดบัดนี้
แต่ไก่มันก็ส่งสัญญาณให้กันได้ดีเอื้อนถามกันไกลได้นะ
เออ
แต่เป็ดเอื้อนถามกันบ่ได้ต้องลอยไปครับ ต้องย่างไปหากันใกล้ๆพุ่นนี่
เป็ดนี่เหมาะสำหรับอยู่ทางน้ำท่วมหลายๆมันบ่ตายแหม
อืม เออ
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นี่ตายเด้น้ำท่วม
ตายแล้ว
เป็ดนี่มึงมาโลด
ฟูอยู่หั่นติ
โว้ย
โอ้ เกิดเป็นเป็ดซะเป็นหยังเฮา
โอ้บ่เอาดอก
ซึ่งตัวใดก็ได้เด้
บ่บ่บ่
เป็นหยัง
ข้อยบ่ซื้อ <laughs> ข้อยเป็นเกียว
ตัวมันคักไหม
บ่
อืม
ขึ้นเมียบจิกหัวบาดนี้
ยืนอยู่ไกลก็เด้ก็ไปหาได้นะ
เออ คือเหล็กสวรรค์นี่แหม
อืม จอคนเบิ่งเนี่ยเนาะก็อีมุนหมดเนาะ
โอ้ย <laughs> ยามล้างก็สิล้างแนวใดเว้ยเป็นเกลียวเป็นเกลียวอยู่
หมุนใส่น้ำแล้วแหล้ว
<laughs> แต่ว่าคันยามมันเข้าสิดีเด้เนาะ
อืม
<laughs> นั่นได้ยินบ่เนี่ยเสียงมันส่ำนั่นน่ะ ตัวใหญ่ๆนี่
ไปยังไร
อ่า คักเว้ยเป็ดแหม
โอ้เลี้ยงเป็ดมีสาไว้จั่งซี้ก็ดีแล้ว
เออ ลงไปแดกปลาซิว
<laughs> ปลาน้อยปล่อยลงไปเบิด
เออ เอา ไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าปาก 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 เออน้ำบ่อาบก็ขาวเนาะ
อืม
สบู่บ่มีก็ขาว มันงามแต่เป็ดแหม
สาดีเนาะ
อืม เฮาว่าซั่นจักยาสระผมจักอิหยังแหน่
ขัดเอาซั่นติ
อันนี้ฟันก็บ่ได้แปรงแม่เป็ด
ตีนก็บ่แหล่เด้อเห็นบ่
ฮะ
ตีนก็บ่แหล่เด้อก็บ่ได้ใส่เกิบ
บ่
<laughs>
<laughs> ช่างบ่ย้านเหยียบหนามตั่วบ่
อาบน้ำอุ้ย เหยียบมันก็บ่เป็นหยังปักขึ้น